ซูเปอร์แมน
พี่เมียว
สวัสดีครับบรรยากาศเช้านี้ครับที่หมอลำขวัญใจแฟนๆครับมื้อนี้นะครับ
ไว้อ่าลง ซูเปอร์แมน อ่าค้างไว้
เป็นมื้อที่สี่นะครับของการเอ่อฝึกซ้อมนะครับ
ลง ซูเปอร์แมน
ลงท่าก้อนที่สิออกก้อน
ค้างไว้
ออกแรงหน่อย
ที่จะแกะท่า
ออกแรงหน่อย
นะครับก็ต้องมีการวอร์มตอนเช้า
คนที่ลดน้ำหนักนะครับยิ่งต้องทำสูงๆเพราะว่ามันทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเรามา
นะครับตอนนี้ครู่ยืดเส้นยืดสาย
เดี๋ยวถูกประเมินนะคะ
นะครับให้น้องๆนะครับ
อ่าเตรียมลงแล้วลงแล้วบาสซูเปอร์แมน
สิบอกว่าพี่น้องเอ้ยเด็กหน่อยทุ่มเทครับครับผมกับผลงานปีนี้พี่น้องฝากติดตามด้วย
ค้างลง ซูเปอร์แมนสูงสูงโก้ขึ้นค้าง เออ ลงซูเปอร์แมนเท่พี่เท่พี่เท่สูงสูงพี่เท่สูงสูงเอ๊ะเอ๊ะเออเบียดเบียดขึ้น ขึ้นค้างไว้ เออ พี่ซัน ขึ้นเอ๊ะอ่า ลง อ่าพักแป๊บหนึ่งขออีกรอบหนึ่งนะครับอีกแปดหนึ่ง
โอ้นึกว่าใคร นางเอกลลิตา
ขออีกแปดหนึ่งให้นอนสบายๆแล้วเนี่ยครับ
เออชอบนอนไม่ใช่หรอ
เออ
มีอีกเยอะถ้านอนอ่ะ
เตรียมเตรียมเตรียมค้างไว้นะครับ เตรียมซูเปอร์แมน เออ ไม่ช่วยกันนับเลย เออ ลงซูเปอร์แมน
สามัคคีหน่อย สามัคคีหน่อย
อ่าโกะไม่นับนะครับสองนี้ไม่นับเตรียมอันนี้สองใหม่ซูเปอร์แมน อ่าโกะนับแล้ว อ่าเตรียมลงซูเปอร์แมน เออ ลง ขากลางขากลางนะครับซูเปอร์แมนพี่เท่พี่เท่สูงสูงพี่เท่เงยหน้าเออลงซูเปอร์แมน อ่า ลง
ไอ้เฟิร์นขึ้นเยอะๆเฟิร์น
พักหนึ่งจังหวะห้าเมื่อกี้แคมป์ไม่ขึ้นซูเปอร์แมนสูงอีกเออ ลง จังหวะต่อไปซูเปอร์แมนสูงอีกเออ ลง จังหวะต่อไปขอสูงนะครับซูเปอร์แมนเออลง อ่าสุดท้ายแล้วขอแบบว่าบินแบบสูงๆเลยซูเปอร์แมนไปเอออ่าทีนี้ทุกคนนะครับนอนเหมือนเดิม งอขาขึ้นมาข้างหลังนะครับ ขาสองข้างงอมานะครับ เอามือสองข้างไปจับข้อเท้า เออนะครับคุณเคฟอยู่ไหน นี่
ใครขึ้นไม่ได้มองหน้าแม่จันไว้แม่ให้กำลังใจอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ
ดู เออ ครูเบลครูเบลครูเบลเอ้ย
ใครคิดถึงแม่นะแม่ให้กำลังใจอยู่
ครูไม้ครูไม้มานี่ ดูนะครับครูครูแชมป์มือจับอย่างนี้นะ
มองหน้าแม่จันไว้จะได้นึกถึงแม่
ครูไม้มา
จากแม่มาน่ะต้องเก่ง
ดูนะครับ ให้ดึงขากับตัวเข้าหากันัจับมือข้างหนึ่งจับข้อมือ
ฝากกดแชร์ด้วยนะคร บ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แมนจักรพันธ์
มือข้างไม่ไม่ข้างนี้เลยนี้เลยไม่ใช่ถึงข้างเลยมือข้างหนึ่งจับข้อเท้า
ด้วยนะครับผม
เออจับอย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไงอ่าลองลองไอ้นี่ไม่ให้ไม่สู้ครับดึง ยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดวางเบาๆเออปล่อยดีก่อน
หนักๆเลยไอเบลอ่ะ
อ่ะทุกคนใครไม่อยากโดนอย่างนี้ ดึงให้ตัวลอย
เออ
นะครับนี่อ่าคุณครูเดินดูนะครับ ใครไม่ดึงตัวลอยงัด
ขึ้นเลย
ขึ้น
เยขึ้นเลย
มือค้างไว้เลยหนึ่ง
ขึ้นเลย เออเออ
สอง
เออ
สาม
เออ
สี่ห้าพี่ครับเป็นครับหกเออเจ็ด
พี่ไททันไหวไหมไปขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
แปด ลงอ่าค้างไว้ค้างไว้
เฮ้ยเฮ้ยหัวยังไม่ยกเลย
แป๊บนึงนะครับ
ยกหัวแม่ ยกหัวแม่
เดี๋ยวครับ
ยกหัวขึ้น
ตรงเท้าจับข้อเท้าจับข้อเท้า
ทำไปเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังทำไป
จับข้อเท้าตัวเองให้ได้ งัดขึ้นพี่แน่งัดไอ้โต๊ะ
เมื่ อต้องไป
ดึงดึงให้มันแขนขึ้นอย่างนี้เออ
หามัน จากวันนี้ไว้ในความตั้งใจ
จะมาให้กำลังใจลูกๆ
เออโต๊ะดึง
มากนะ
เออดูอย่างพี่โก้แน่นๆ
มันต้อง
เออ
นี่นะล่าดึง
ใจ
ดึงขึ้นโต๊ะเออ
โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจใจ
เจ๊
ใจ ใจสู้
เอาไว้อ่าครูเดินมาครูเดินมา
เรา
ครูเดินมาเห็นเพื่อนเห็นไหมโอ้ขึ้นขึ้นอีก
บอกมา
ดึงอีก
โอกา
ได้อีกได้อีก
สของทุกศรัทธาไม่มีพอ
ปันจะไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเลย
เก่งนะเนี่ย
อีก
วอร์มไปด้วยร้องเพลงได้ไปด้วยเนี่ย
เออแค่หนังสั้นนะฝากติดตามด้วยนะครับ หมอลำขวัญใจแฟนๆครับผม
เอาเฟืองขึ้นได้ไหม ขึ้นสิ.